ครับสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆนะครับกับน้าๆทุกท่านนะครับสำหรับ สายล่านะครับที่ชอบยิงปลานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะ มาแนะนำนะครับ แล้วก็ สำหรับมือใหม่ นะครับ ก็จะ เตือนนะครับเรื่องการใช้ ลูกดอก สำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเป็น น้าๆ นะครับที่มีประสบการณ์ นะครับ ในการยิงมามาก พอสมควรแล้วเนี่ยอันนั้นก็ มีอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งใช้ ปืนนะครับ ยิงบนบกตรงเนี้ย ได้ ห้าหก เดือนนะครับก็เจอปัญหาแบบนี้ครับ เอ่อ ผมไปนั่งพุ่มนะครับอยู่บนต้นไม้แหละนะครับพอดีไปเจอ ปลา ตัวใหญ่พอสมควร สามถึงสี่ โล นะครับเนื่องด้วย เอ่อ ผมมองว่านะฮะเนี่ยฮะทุกท่านเห็นไหมครับ มันจะมี ผูก ท้ายไกลกับหน้าไกลเนาะ นะผมก็ผูกตรงท้ายไกล นะครับเพราะว่าผมคิดว่า ในการดึง เวลาเรายิงไปแล้วเนี่ยฮะเวลาติด กิ่งไม้พวกจอกแหนอะไรต่างๆมันจะดึงมาง่าย แต่ทีนี้ที่ที่ผมต้องมาอัดคลิป นะครับเพื่อ อขอคำแนะนำหรือแจ้งกับทาง สายล่ามือใหม่เหมือนผมนี่นะครับที่เจอปัญหาเนาะ คือ ยิงปลาทะลุปึ๊ด นะครับทะลุลูกดอกไปแล้วคือทะลุออก ตรงเชือกแล้วครับ อ่ะมันยังไม่พันมากนะครับเพราะมันตัวใหญ่นะ เอ่อผมก็เลยปล่อยมันวิ่งไปนิดนึง นะครับก็นึกว่าโอเคแล้วมัน นึกว่ามันจะไม่หลุดนะครับ พอเราเริ่มดึงปลามานะครับมันไม่สู้แล้ว ปลามันนิ่ง ก็เริ่มดึงมานะครับตัวใหญ่ เอ่อ มันก็เลยดิ้นครับ ดิ้นแล้วก็มาอยู่ตรงช่วงระหว่างตรงลูกดอก นะผมก็ต้องรีบ ไปเอาที่ตักปลา นะครับ พอมา มันก็หลุดไปแล้วนะครับเพราะว่ามันมันหลุดออกตรง ทางด้าน ทะลุไปเลยนะครับ นะครับเนื่องด้วยที่ไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะไม่ขวางเวลาเรายิงไป นะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับที่ผมเจอนะครับ สำหรับสายล่าพี่ๆนะๆที่มีประสบการณ์ก็แนะนำ คอมเมนต์มา ให้ทราบด้วยก็ได้นะครับผมก็เลยเปลี่ยนมา ใช้เป็นมัดตรงตรงนี้นะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คือ เอ่อเวลายิงไป ไม่โดนปลานะครับเวลาเราดึงกลับมันจะติด ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง นะครับแต่ข้อดีก็คือเวลายิงแล้วมันจะเหมือน มันจะไปขัด นะครับขัดลำ ขวางไว้ตรง ปลานะครับถ้ามันทะลุไปนะครับ นะอันนี้คือเจอปัญหาที่เจอก็ต้องได้เสียปลาตัวที่ สามถึงสี่ โลไป นะครับด้วยประสบการณ์ที่ ยังน้อยนะครับในการ ใช้ปืน นะครับยิงบนบก นะครับ อันนี้คือปัญหาแรกเนาะ อ่า อ่าผมก็เลยแนะนำในส่วนตัวผมนะครับผมจะผูกตรง หน้าไกล นี้ นะครับ อ่าดึงยากไม่เป็นไร ครับขอให้เวลามันยิงไปทะลุแล้วมันขวางอย่างนี้ครับ อ่ะ แล้ว ปัญหาที่เจออีกทีนะครับผมไม่รู้ว่า เขาใช้กันยังไง นะครับคืออันนี้มันคือเป็นศูนย์เล็งที่ผมถอดออก นะครับที่มันอยู่ตรง ลายตรงนี้เนาะ คือ ไอ้สายเล็กๆอ่ะ มันไม่ติดอะไรครับ เวลายิงมันก็ผ่านไปได้ดีแต่ทีนี้มันปลาตัวสี่ห้าโล ก็ยัง นะฮะเป็นปลา ธรรมชาติ น้ำคลองน้ำพองนะครับที่ ขอนแก่น ที่เจอมันแรง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นสายขนาด เอาแบบใหญ่สุดอะสามร้อยปอนด์นะครับ นะ ทีนี้ เราเจอปลาแล้วครับสี่ห้าโลได้แหละ ขึ้นไก่ปั๊บ ยิงครับเวลายิงลูกดอกมันวิ่งผ่านเนาะ ปื๊ดทีนี้สาย สายอันนี้มันสายเล็กนะแต่ไอ้สายใหญ่ที่ผมใช้ มันมาพันตรงนี้ครับ เวลาวิ่งผ่านมันจะมาพันตัวนี้ ดูมันเหวี่ยงครับเอาง่ายๆเนาะมันจะเหวี่ยง เกาะ กระชาก ดีครับที่มันขาด เชือกขาด สายสามร้อยปอนด์นะ นะครับ ลูกดอกก็ร่วงลง ตรงน้ำ สรุปวันนั้นก็แห้วปลาก็ไม่ได้ยิงอีกเลยนะครับ อันนี้คือ ด้วยด้วยประสบการณ์ที่อาจจะยังน้อยเนาะ นะครับ ก็เจอปัญหาแบบนี้ ผมก็เลยเอาเอาออกไปเลยนะครับถอดออกดีกว่า นะครับ ก็ขอความรู้นะครับกับพี่ๆนะที่มีประสบการณ์นะครับที่ผมดูในช่อง YouTube TikTok อะไรต่างๆนะครับที่เห็นใช้กันเยอะๆบางคนก็ เป็นกรงอย่างนี้เลยฮะไม่รู้สายมันวิ่งยังไงอันนี้อันนี้ไม่รู้เนาะ นะครับด้วยการใช้ปืนใหม่ๆนะครับแต่ก็ยิงได้ได้หลายตัวแล้วครับ สามสี่ โลแต่เพิ่งมาเจอปัญหาแบบนี้ นะครับ ก็ขอคำแนะนำกับพี่ๆน้าๆนะครับแล้วก็ฝากในเรื่องของการใช้ลูกดอก นะครับ กับสายล่ามือใหม่ อย่างผม ก็เลยมาขอแชร์และขอคำแนะนำ นะครับ ก็สำหรับเช้าวันนี้ครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ผมก็ใช้แบบธรรมดาเนี่ยฮะ จะเน้นไม้ เนาะ ทาแล็กหนาๆไว้หน่อย สายยางก็ผมก็ตามสไตล์ครับดึงตึงมากก็ดึงไม่ไหว สิบหกมิล รูสามมิล นะ ก็มีเสริมนะครับ หย่อนๆนิดนึงเดี๋ยวจะตึงเข้าไปอีกนะครับ โอเคครับก็เช้านี้ก็จะมีปัญหาแล้วก็การแนะนำ เพื่อนๆมือใหม่ด้วยกัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอปัญหาอะไรนะครับใน ลุ่มน้ำพองนะครับที่ขอนแก่นตรงเนี้ย หรือน้าๆท่านไหนสนใจที่อยากจะมาก็ ทักมาได้นะครับ โอเคครับก็ เช้านี้ก็ ขอ อัดคลิปแกล้ง แจ้งนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ